ชาวไทยเรสซิ่งฮะวันนี้เรามากันที่แถวหัดแถวสายไหมก็แน่นอนที่สุดเรามาที่นี่เราก็ต้องเห็นแล้วฮะ โรงกลึงมาโนสวิตวิท นี่ฮะเข้ามาแล้วขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยฮะวันนี้ตาม step เราบอกแล้วเรามาทำอะไรกันที่สุดประเทศไทยนะฮะต้องยอมเลยกับน้ามาโนชนะครับผู้สรรสร้างมีคนเข้ามาดูยัง เอ๊ะทำไมเงียบสงสัยไม่อยากดูกันเข้ามาแล้วขออนุญาตกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับน้ามาโนชนิดนึง วันนี้บอกเลยว่ากระแสโหที่สุดของที่สุดของแจ้นะฮะ ต้องแอบเข้ามาคุยกับน้ามาโนชนิดนึงเข้ามายังเข้ามาขออนุญาตแชร์ด้วยฮะ โอ้คนดูน้อยไม่ต้องไลค์แล้วมั้งถ่ายเป็นคลิปแล้วค่อยดูพรุ่งนี้แล้วกัน นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งโทรเข้ามา ไลฟ์อยู่ ไลฟ์อยู่ นะฮะเข้ามายังครับ ถึงพันแล้วแล้วค่อยเข้าไปไลฟ์นะยังไม่ถึง อ่าพันแล้วก็ ต้องเรียกว่า กล่าวสวัสดีฮะเดี๋ยวเข้าไปคุยกับน้ามาโนชนิดนึงเปิดนี่เลย ปาปาปาสวัสดีครับนะ นี่เขามาปุ๊บเราต้องเข้ามาคุยกับน้าก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับกล้องแป๊บนึง ปึ๊บ อ่า สวัสดีครับน้า
นี่ครับ
อารมณ์ไหน
อารมณ์ไหนเหรอ
อ่ะฮะ
ไปเรื่อยๆผมอะ
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวอันดับแรกเราให้ดูก่อนเพื่อนๆดูก่อนนี่
<laughs> ไปเรื่อย
Yamaha Mio เอ็ม เอ็กซ์ ใช่เหรอนะ
ๆก็ที่เคยมา ตอนนั้นมารอบหนึ่งใช่ไหม
ฮะ
มีแต่แข้งคู่เดียว
ครับ
กับเสื้อ
ครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วปีนี้ก็เลยเอาซะหน่อย
<coughs> ปีนี้ก็เลยช่วงนี้ช่วงโควิดพักการแข่งขันก็เลยมีเวลาทำ
ครับ
ก็เร่งๆให้ <coughs> ให้เสร็จโดยเร็ว
ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับนะมันคือออโต้
ใช่ครับ
แล้วเครื่องเป็น KR
เครื่องเป็นหัว KR ครับ
หัว KR
<coughs> ท่อนล่างก็เป็น ข้อเหวี่ยง KR
คอนท่อนล่างก็ KR
ตัวนี้มี balancer ด้วยนะครับ
balancer ด้วย
มี balancer ด้วย
ก่อนอื่นถ้าเพื่อนๆอยากได้ยินเสียงขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ก่อนครับเดี๋ยวเราจะมาชี้เป็นจุดเอางี้ใส่ใส่เปลือกแล้วเราจะมองไม่ค่อยเห็นนี่นะอย่างเงี้ย
ก็มันก็ ยังมองมอง
ยังมองเห็นอยู่
มองอยู่มอง
เอาเอาสตาร์ทเสียงกันไหม
ได้ครับ
เอาหนวกหูกันก่อนนิดนึงมาคนกดหัวใจมาเยอะขอฟังเสียงก่อนดีกว่าครับ กดไลค์กดแชร์นะฮะนี่
ตัวนี้มีปั๊มมือเลย
สตาร์ทมือด้วย โอ้ อันนี้ถ้าเราเบิ้ลล้อก็หมุนเนี่ยครับ
ใช่ครับ
ยกได้ไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับนะ
อ่าดับเลยก็ได้ครับ
โอ้โห นะอธิบายให้หน่อยหลักการทำงานมันทำงานยังไงครับ
ตัว นี้ก็คือก็เป็นมิโอทั่วไปอะครับแต่ว่าเครื่องยนต์เป็นสองจังหวะ
ครับ ครับ
ก็ตัวนี้สร้างขึ้นมาก็ชุดไฟก็เป็น ซี อาร์ สองห้าศูนย์ โดยไม่ต้อง ใช้แบต มันใช้มัดเลี้ยงโดยตรงเลย
อ๋อใช้มัดเลี้ยงเลยเหรอครับ
ใช่ครับไม่ต้องใช้แบตเตอรี่
แต่ตอนนี้ผมสงสัยว่าแล้วเขาเข้ามาอยู่ด้วยกันได้ยังไงครับเนี่ย
<coughs> ก็ เราก็ คิดไปเรื่อยทำไปเรื่อยครับไม่มีอะไรซับซ้อน
<laughs> เดี๋ยวตรงไหนยากที่สุดนะ
ตรงไหนยากที่สุดคือจุดที่วางตำแหน่งเข้าเหวี่ยงให้มันตรง ตรงแข้งของมิโอ
ตรงแข้งอ่าเดี๋ยวเราให้ดูนิดนึงนะเนี่ยตรงแข้งเนี่ยตรงเนี้ยอ่ะ
หมายถึงว่า หมายถึงว่าศูนย์กลางของสายพาน
ก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ระหว่าง ระหว่างศูนย์ตัวนี้
อ่าศูนย์ตัวนี้
มันต้องมา balance กับแข้งที่เราเอามาเอามาเชื่อมติด
อ๋อ
ตรงนี้คือเชื่อมติดต่อนะ ตัวนี้คือเป็นแข้ง KR ทั้งทั้งตัวนะ
แข้ง KR ทั้งลูก
ทั้งทั้งตัวเลย
อ่าทั้งตัวนี้แล้วเจียว
อ่า แล้วเราก็มาแปะเชื่อม
แปะเชื่อมเข้าไป
ครับ ก็คือนี่
หืม
ใช่
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
เอ้าแล้วอย่างนี้ต้องไส้ในโอ้โหยากนะเนี่ย
ก็ต้องเป็นมันมันเป็นการขั้นตอนคือเราทำเราก็ต้องวางแผนไว้ว่าจะต้องผ่าเครื่องได้ถอด balancer ได้อะไรได้
ครับ
ต้องไปตามขั้นตอน
โอ
ตั้วนี้ก็มี ที่ใส่น้ำมันเครื่องทางนี้ มีที่ถ่ายมันเครื่องข้างล่าง
ตรงนี้ถ่ายน้ำมันข้างล่าง
นะด้านล่างด้านล่างมันจะมีน็อตเบอร์สองตัวนึงคือมันเครื่องนี้ก็ไว้เลี้ยงแค่
อ่ะฮะ
balancer อย่างเดียว
เลี้ยงแค่ balancer
balancer อย่างเดียว
โอ้แล้วอย่าง เอ่อ lead เองอะครับ
lead ก็เป็น V-Force เบอร์สาม
lead V-Force เบอร์สาม
ครับ
แต่สวยเลยนะใจอย่างนี้ เอาตรงๆนะ ผมบอกอยู่อย่างตกใจ เห็นแล้วตกใจผมตกใจตรงไหนว่า
ขี่ก็เมื่อวานผมไป test ดู ความรู้สึกโอ้จี๊ดจ๊าดดี
จิตจาดไหมฮะ
นิ่งไม่กระท้านไม่อะไรขี่นิ่มเลยขี่
ไม่สะท้านด้วย
ขี่ใช้งานได้เลย
จริงเหรอครับ
ครับ
เฮ้ยโอ้โห
ขี่
ใช้งานได้ปกติ
ขี่ใช้งานได้เลยครับ
แล้วอย่างนี้เรื่องของ speed ปลายนะพอรู้ไหม
ตรงนี้ก็คือเรายังไม่มี ทางที่ test นะคือเราขี่แค่ธรรมดาเพราะว่าจะยกไปสนาม
ครับ
ไว้ test ในสนามดีกว่าข้างนอกมัน
test ในสนาม
ข้างนอกมันอันตราย
เราเรา test ในสนามแน่นอนแต่ทีนี้ต้องอยากรู้อยู่อย่างหนึ่งว่า
ครับ
โปรเจกต์นี้กว่าจะเสร็จนานไหมนะ
โปรเจกต์นี้ มันก็ต้องเริ่มเริ่มทำตั้งแต่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
กลางกลางปี เกือบเกือบ น่าจะเป็นกรกฎาคมมั้ง
อ่ะไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวให้น้าอธิบายเรื่องของชุดเกียร์ ที่ที่มันมาอย่างเงี้ยไอ้ชุดสายพานแล้วมันจะยังไงครับนะ
ชุดสายพานก็ไม่มีอะไรครับก็มันเป็นของมิโอทั้งชุด
ฮะ
ฝั่งนี้เป็นมิโอทั้งชุดอยู่แล้ว
บอกได้ใช่ไหมนะ
ครับไม่มีอะไรครับ ก็มี ขุดชามไล่องศาให้มันไม่รอรอบให้มันคือ เครื่องยนต์สองจังหวะมันแตกต่างกับสี่จังหวะคือ เราต้องทำให้มันไม่มีรอบ
ไม่ให้มีรอบ
เพราะว่าคือเติมก็ให้มาวิทเลยครับ
อ่ะฮะ
ก็เลยเราล้างองศาชามไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่เฟืองท้ายยาวขึ้น
อ๋อ แล้วชุดไฟมันอยู่ตรงไหนนะ
ชุดไฟอยู่ฝั่งโน้นครับ
ย้ายไปฝั่งนู้น
ใช่
ย้าย
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มีโอจริงๆมันอยู่ฝั่งนู้นอยู่แล้ว
อ่ะแต่เครื่อง KR
เครื่องยามอยู่ฝั่งซ้ายแต่เราย้ายอยู่ฝั่งขวา
อ่า ย้ายไปอยู่ขวา
ใช่ balance KR ก็ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
<laughs> นะนะทำผมงง แล้วมันไปยังไงแล้วหัวเป็นของ KR หมดเลย
เคอาร์ ครับ
ก็มี
เขาเขาเหวี่ยงก็คือเราเอาเขาเหวี่ยงฝั่งจานไฟย้ายมาอยู่ฝั่งนี้
อ่ะฮะ
เรื่องเรื่องเขาเหวี่ยง KR มันเป็น แนวตรง มันเป็นตัดมันไม่มีซ้ายขวามันใส่ทางไหนก็ได้ มันก็เลย
อ๋อ
modify ง่ายขึ้นอีกหน่อย
พูดง่ายๆว่าโมง่ายขึ้น
ใช่
เพราะฉะนั้นการ balance
มันก็ไม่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 เสียไม่เสีย balance
นี่ก็คือชุดแม่เหล็ก
ครับเป็นชุดไฟของรถสูตรตัวนี้
ชุดไฟ
ของรถสูตร
เอารถสูงมาใส่ด้วย โอ้โห
เพื่อตอบสนอง แรงบิด
ครับ
ให้ไม่ไม่รอรอบ
ไม่รอรอบด้วยสุดยอดแล้วขนาดกี่ซีซีที่เข้าไปครับ
ตัวนี้ มันผมยังไม่วัดซีซีเลยนะ คือตอนเนี้ยผมทำไว้แค่หกสิบสองมิล
หกสิบสองมิล
แต่ว่ามันเป็นเสื้อ standard
ครับ
คือยังไม่ได้โมอะไรตอนนี้นะ
ครับ
ก็กำลังทำลูกหกสิบแปดมิล
อันนี้ลูกกี่มิลนะครับ
ตอนนี้หกสิบสอง
หกสิบสองจะย้ายเป็นหกสิบแปด
เขาลูกค้าต้องการหกสิบแปด
โอ้ จะใหญ่ไปไหนเนี่ย
ก็เลยทำเสื้อไว้ไว้ตวงเพื่อไป
ฮะ
test เวลา
อ๋อ อันนี้เอาตรงนะมันจะจัดอยู่ในข่ายของรถอะไรอะ
เขาเหมือนก็เขาก็ไม่ตอบโจทย์ เหมือนเอาไปขี่โชว์ขี่เล่นมากกว่า
โอ้โหแต่ผมยอมใจนะอยู่อย่างหนึ่งนะทำกลับมาหมดเนี่ย โอ้โหนี่ไม่ง่ายนะอย่างที่น้าบอกว่าคือต้องเอาแกนนี้ต้องให้ตรง กับศูนย์ศูนย์ข้อเหวี่ยงต้องตรง
ศูนย์ศูนย์เข้าเหวี่ยงต้องให้ตรง ครับเพราะว่ามันมีซีลมีอะไรด้วยผิดพลาดมันก็อาจจะน้ำมันเครื่องรั่วอะไรเงี้ย เครื่องยนต์ไม่ลื่นอะไรเงี้ย
แต่สิ่งที่ยากกว่า ก็คือการจัดชุดข้างใน
ใช่ครับใช่
เอาถามตรงๆนะ เอาแบบเปิดอกเลยนะ นะใช้เวลากับตรงเนี้ยกี่ลูกเสื้อ
เสื้อผมแค่ชุดเดียวนี่เอง
เฮ้ยชุดเดียวเลยเหรอ
ชุดเดียวจบเลยฮะเพราะว่า งานแปลงผมอะ ผมวาง ผมวางรูปลักษณะแล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็ลงมือทำว่าจะต้องใส่ balance แบบไหนใส่ไงอะไรอย่างเงี้ย คือวางแผนก่อนทำครับ
เดี๋ยวนะเขาบอกว่าเครื่องตัวนี้ลูกค้าอยู่เมืองนอกเหรอครับ
ใช่ครับใช่
<laughs> จริงๆต้องบอก ตัวน้าเองก็ทำคือประกอบเครื่องแล้วส่งต่างต่างประเทศ
ครับ
ต่างประเทศตอนนี้ส่งมาเมืองไทยเยอะ
เขาสั่งตามออเดอร์คือเขาส่งรูปรถมาเป็นหัวแดดนะนะ
อ่ะฮะ
อยู่ทำแบบนี้ได้ไหม
ฮะ
ผมบอกว่า ถ้าสู้ราคาก็
สู้ราคาก็มา
มาทำให้ได้อะไรเงี้ย
แล้วเขาก็สู้กันด้วย
ใช่ครับ
ต้องบอกนิดนึงครับว่าต่างประเทศตอนนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เวียดนาม อินโด
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์เขาสายพานมิโอเยอะมากครับ
ฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำไมต้องเป็นมีโอ เพราะมันเป็นสายพานแล้วเป็นที่นิยม
มันช่วงเหมือนกับว่าบ้านเราเนี่ย รถบ้านเราเนี่ยขี่ก่อนเข้าห้าปี
ครับ
แต่บ้านเขาอะยังป้ายแดงอยู่
อ๋อ พูดง่ายว่า อ่ามีโอ
บ้านบ้านเราเนี่ยจะเลิกกันแล้วนะ
ใช่บ้านเราจะเลิกแล้ว แต่บ้านเขากำลังกำลังมา
บ้านเขา ป้ายแดง
โอ้โห มีอะไรที่น้าคิดค้นเองขึ้นมากเอ่อขึ้นมากในในคันนี้ครับ
ก็ต้องทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
อ่าเราให้ดูนะ แม้กระทั่งจุดวางทุกอย่าง
ท่อเทอร์ผมก็วางเองหมด
อ๋อท่อวางเองด้วย
วางเองหมด
มีโทรถามว่ามันย้อนอย่างนี้จะมีปัญหากับนี่ไหม มีปัญหากับคาบูไหม
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับไม่มี
ไม่มีผลเลยใช่ไหมครับ ชุดสตาร์ทตอนนี้ก็เป็นไฟฟ้าแล้ว
ก็คือสตาร์ทมือเหมือนแบบปกติใช้งานทั่วไปได้เลย
ใช้งานได้ปกติ น้ำมันเชื้อเพลิงครับนะ
ก็เป็นออกเทนร้อย
ออกเทนร้อย หม้อนงหม้อน้ำย้ายมาอยู่ตรงนี้หมด แม่เจ้า แล้วหัวเทียนต้องต้องพิเศษไหมนะ
หัวเทียนก็ตัวนี้เป็นเบอร์เก้า
เบอร์เก้า โอ้โห ผมบอกเลยว่า น้ามาโนดมาทุกครั้งนี่มีเซอร์ไพรส์ทุกครั้ง สวัสดี หกพันสองร้อย user ช่วยผมคนละแชร์นะครับ นี่คือคนไทยที่ผมบอกว่าคนไทยถ้าได้ทำไม่แพ้ชาติใดในโลก นี่คือสิ่งที่ผมพูดตลอด และนี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าต่างประเทศก็ส่งเครื่องมาให้ทำ และที่สำคัญนี่สำเร็จแล้วครับ KR Auto <laughs> อันนี้นะ ผมพูดตรงๆ ผมพูดถูกไหม
ครับ
KR Auto
KR Auto ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงพูดเสมอว่าการกดไลค์กดแชร์ของเพื่อนมีประโยชน์ ที่สุด วันนี้ ทำเรียกว่ามีต้นแบบเสร็จเรียบร้อย ถ้าวันหน้าน้องแมนอยากได้
จัดได้เลยครับ
จัดได้เลยครับ คอมพิวเตอร์ละ รู้แล้วว่าต้องเริ่มยังไง
มีมีมีทำอีกอีกชุดหนึ่งละ
ฮะไหนฮะ
ชุดชุดที่สองก็มีละ
อ๋อชุดที่สองมีแล้วด้วย
เสร็จไปหกสิบเปอร์เซ็นต์ละ คือชุดนี้จะเป็นชุดอลังการกว่านี้นิดนึง ลีดจะเป็นลีด สามช่องใหญ่ ตัวนี้จะเป็นอัพอัปเดตขึ้นมาจากตัวนี้
ลูกกี่มิลครับ
ตัวนู้นก็คิดว่าน่าจะไม่เกินหกสิบแปดนี่แหละ
หกสิบแปด
เพราะว่ามันมีเสื้อ KR ที่เคลือบเซรามิกมาเป็นเป็นชุดของมันนะนะ
ครับ ครับ
เราโดยไม่ต้องมาแยงพอร์ตแยงอะไร มันมีชุดสำเร็จอยู่แล้ว ถ้าว่าจะคิดจะไล่ชุดหกสิบแปดมิล
รอบสูงสุดที่ทำได้นะ
คือตรงนี้เรายังยังไม่ได้
ยังไม่ได้นี่เพิ่งประกอบเสร็จเอาตรงๆเพิ่งประกอบ
ใช่ครับแค่ก็ขี่แค่ขี่เล่นธรรมดายังไม่
อ่าฮะ ยังไม่มีเวลาลงสนามเดี๋ยวลงสนามจะจับเอาข้อมูลทั้งหมดมาให้
ใช่ ได้ครับว่า
งบเท่าไหร่ครับนะ
เอาคันนี้ผม ผมรับมาแสนหนึ่งเฉพาะเครื่องอย่างเดียว
อ่ะ เฉพาะเครื่องอย่างเดียว
ครับ
ไม่รวมจัด
ไม่ไม่ไม่รวมคือตัวรถเขาไม่ได้เอานะ
อ่า
ก็คือก็เอาเครื่องอย่างเดียว
เอาก้อนอย่างเดียว คือเครื่องหนึ่งก้อน ท่อยังไม่ได้
ก็ได้ครบเลย
อ๋อได้ท่อคือพูดง่ายว่าชุดขับหลังไป
คือติดเครื่องได้เลยอ่ะคือเอาเอาไป
ติดเครื่องได้ก็มีจะมีก็มีทั้งชุดเกียร์สายพาน
เอาไป อ่า ใช่หม้อน้ำอะไรก็
หม้อน้ำน้ำแต่ไม่มีโครงรถแค่นั้นเอง
ปั๊ม ใช่ใช่ครับ
นี่คือหนึ่งแสนบาท หลังจากนี้ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ ผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะฮะ
ครับ
เครื่องสองจังหวะในเวสป้า
ได้
จี๊ดเลยนะ
ได้ได้
อันนี้คือจี๊ดเลยนะ
ครับ
แล้วทุกทุกคน ผมเชื่อว่าหลายคนต้องคิดถึงรอบ รอบจัดๆของ KR
ครับ เสียงการขี่กันอะไรอารมณ์ KR ครับ
อารมณ์ KR รอบหมื่นแน่นอน
อารมณ์ KR
คิดว่าหมื่นไหม
คือสายพานเนี่ยเราเบิ้ลตัวเป่า
อ่ะฮะ
มันไม่ได้
อ่ะฮะ
มันต้องถอดชุดสายพานออกก่อน
อ๋อห้ามห้ามเบิ้ล
ก็คือถ้าเราถอดสายพานชุดเนี่ยเราสามารถเบิ้ลได้หมื่นกว่า
อ๋อเบิ้ลเบิ้ลถอดสายฟันมีหมื่น
ครับ
อ่ะฮะ
เพราะว่า พอเราใส่สายพานเนี่ยเราเบิ้ลไม่ได้ล้อล้อหมุน
ครับ อ่ะฮะ
มันจะ อันตราย
โอ้ยเดี๋ยว ถ้ารอบหมื่นสายพานจะไปเท่าไหร่อ่ะนะ ถูกไหมฮะเนี่ยลองให้ดูนะลองนึกสภาพรอบหมื่นแล้ว มันไม่มีเกียร์
ครับ
มันก็จะหมุนตามรอบ
ใช่
ไอ้ยะ
จริงๆแล้วรถสายพานผมคิดว่าไม่น่าใช้เกินหมื่นหรอก ไม่ใช่
เจ็ดพันก็หล่อละ
เจ็ดแปดพันนี่
เจ็ดแปดพันนี่ก็วิ่งหูตูบแล้ว
เมื่อวานผมขี่ แตกแตกแตกมาก็จะร้อยแล้วแปดเก้าสิบแล้ว
ฮะ แปดเก้าสิบแล้วเหรอครับ
ใช่คือแค่ใช้รอบเครื่องประมาณสามสี่พันรอบเนี่ย ความเร็วมาแปดเก้าสิบแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนอาจจะอาจจะงงว่าทำไมผมถึงบอกว่ารอบไม่ไม่ถึงหมื่น นี่ก็ดู นี่ฮะ โอ้โห นี่ครับ ถ้าเกิดใครอยากได้มาหาน้านะฮะ ชุดเนี้ยหนึ่งแสนบาทก็คือชุดหลัง พร้อมเปล่างด้วยครับ
ครับ
พร้อมพร้อมทั้งชุดล่างด้วยนะครับ ก็พูดง่ายว่าเอาไปยกใส่มิโอได้เลย คุณก็จะได้เซตนี้คือพูดง่ายว่าตำแหน่งตรงหมดละ
ตัว
ตำ
ตัวต่อไปจะสวยกว่านี้
ตัวต่อไปจะสวยกว่านี้
สวยกว่านี้สมบูรณ์กว่านี้
อันนี้ก็คือการทดลอง
ครับตัวนี้ก็ไม่อาจจะไม่ไม่สวย
แต่
ยังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ แต่ก็มีแนวทางแล้วว่าจะเราจะต้องแก้ตรงไหน
ครับ
ครับ
ก็ต้องบอกสวัสดี เจ็ดพันสองร้อย user ผมขอแค่คนละแชร์ให้ผมเป็นกำลังใจให้น้ามาโนชหน่อยครับ ต้องบอกเลยว่าคนไทยถ้าได้ทำไม่แพ้ชาติใดในโลกจริง และวันนี้เราก็ได้เห็น Yamaha Mio เอ็ม เอ็กซ์ ที่เป็นเครื่อง KR Auto <laughs> ใช่ไหมฮะเครื่องแรกเลยนะผมว่า
ใช่ครับ ครับผม
เครื่องแรกประเทศไทยนะครับ ผมบอกตรงๆ เครื่องแรก แล้วจะหาดูที่ไหนไม่ได้ ผมเห็นวันที่น้าโพสต์ปุ๊บ ผมบอกเลยว่าใจผมสั่น สั่นเพราะว่าผมนึกถึงเรื่องของรอบที่สูงๆ
ครับ
แต่อยู่ในชุดสายพาน ต้องถามว่าสายพานจะทนไหมนะ
สายพานนี้ก็มันน่าจะอยู่ตามอายุงานอะนะแต่ว่า <coughs> รอบเครื่องสองจังหวะจริงๆแล้วอ่ะความรุนแรงมันจะน้อยกว่าสี่จังหวะด้วย
อ้าวทำไมครับ
ก็คือ กำลังเครื่องยนต์มันใช้รอบไม่ไม่ไม่หนักมาก
ครับ
มันใช้รอบเครื่องเป็นเป็นเป็นวิ่งมากกว่าแต่ถ้าเป็นสี่จังหวะเนี่ยมันมัน
อือฮึ
torque แรง อัตราการยืดการอะไรอ่ะจะเร็วกว่า ผมคิดว่าสองจังหวะเนี่ยมันน่าจะทนกว่าใช้งานได้ดีกว่า
อืม แล้ว torque เธอก็
ก็คือมันเป็นรอบเครื่องวิ่ง
รอบเครื่องวิ่ง
ใช่
มากกว่าที่จะเป็นเหมือนเอ่อตัวสี่จังหวะ
ใช่ครับ
สี่จังหวะจะเน้น torque
โอ้กระแทกกระเทิบมันปักปักปักเลยถ้าเป็นสี่จังหวะแต่ออโต้สองจังหวะนี่มันจะแบบ smooth อ่ะเหมือนขี่รถเหมือน
อ๋อ ยาวๆ
ใช่ smooth แบบ
อ๋อ แสดงว่าอย่างนี้ที่น้าบอกว่า แป๊บเดียวก็เก้าสิบ
ใช่
แสดงว่ามันคือเติมได้เรื่อยๆจนสุดเสียง
ใช่ใช่ก็ผม
ไม่
คือเราก็แค่กอไปไม่ไม่ไม่เยอะนะมันก็ มันก็ไป
ยาวๆ
ไปไปละไปตามมือละ
โอ้โห ตรงนี้ต้องบอกเลยครับพี่น้อง <laughs> สุดยอดจริง ไม่เห็นอะไรอย่างนี้มาก่อน ตัวนี้ถ้าลงสนามผมว่าเวลาต้องดีแน่
ผมตีไว้เลขหกนะ
ๆ เลขหกใช่ไหมครับ
สองร้อยเมตรนะ
สองร้อยหนึ่ง
เลขเลขหกมีแน่
มี มีเลขหกแน่นอน โอ้โห วันไหนจะเอาไปลองสนามดีบ้างเนี่ย
เดี๋ยวเราทำเสื้อทำเสื้ออยู่
ทำเสื้อทำอะไรบ้างครับ
แล้วแยงพอร์ต
แยงพอร์ตไหนครับ ขอดูหน่อยนะครับนะ
กำลังจะเพราะว่าพอร์ตเราต้องทำ เราต้องทำเข้าไปรับ
ยังไงครับ
ตัวนี้เราเราต้องทำไปรับกับชุดไฟ เพื่อให้อัตรารอบสูงไม่ให้น้ำมันมันแห้ง
อืม แยงพอร์ตหมดเลย
<coughs> คือยางเพิ่มเพิ่มรูให้มันทางเดินให้มัน มีน้ำมันที่ว่าต้องอัตราเร่งต้องรอรอจ่ายเลย
อืม ครับ
เพื่อไม่ให้แห้งรอบสูง
อือฮึ
มันจะฉ่ำตลอด ก็เนี่ยจะเราทำรอตัวเนี้ยเดี๋ยวสักสองวันก็เสร็จแล้วก็จะไปลองที่สนามละ
อ๋อ อ๋อบอกด้วยนะนะเดี๋ยวจะไปดูด้วยโอ้โหนี่เขาแยงแบบโอ้
ได้ครับ ก็ยังเมื่อวานนี้เพิ่งทำ
โหกลมมากเลยนะเนี่ย
ยังเก็บ
สุดยอด <laughs> โอ้โหอย่าบอกใช้มือแยงนะนะ
ใช้มืออย่างนั้น
โอ้มือแยงกลมขนาดนี้เลยเหรอโอ้ยสุดยอดเลยอ่ะดูดิ
เพิ่งได้ไปสองลูก
เพิ่งได้สองตัว <laughs> แล้วตัวนั้นก็แยง
ตัวนั้นเดิมเลย
เฮ้ยอ๋อเดิมเลยใช่ไหมครับ
นี่เดิมเลยนี่เดิมเลย
นี่เสียงเดิมมันมันมันโหดร้ายเหมือนกันนะนะ
ครับเพราะว่ามันเป็นเสื้อตีปอกด้วยนะตัวนี้ครับมันก็ยังเก็บมาคือเราดูคร่าวๆเครื่องยนต์ก่อนว่ามันผิดพลาดตรงไหนมั่งอัตราการเร่งเป็นไงมั่งเราต้องหาข้อมูลตรงนั้นก่อน
ฮะ ครับ ฮะ
เพื่อเอามาใส่ชุด modify
ครับ
เพราะว่าทุกอย่างมันถามใครไม่ได้มันต้องถามตัวเองว่าต้องเทสเองว่ามันจะตอบโจทย์ทำแบบไหนให้มันลงตัวให้ที่ดีที่สุด
ต้องบอกเลยว่าที่สุดประเทศไทยครับกับลงกลึงมาโนชนะฮะน้ำมาโนชของเรานี่แม่เจ้า <laughs> ทุกอย่างเก็บหมดยิบยับเมื่อก่อนจะเป็นวาล์วเปิดโลกเปลี่ยน
จริงๆพอเมื่อวานลองขี่ดูที่ว่าแบบล็อกวาล์วนะ
ครับ
ดูที่ว่ามันจะรอรอบไหม
อ่ะฮะ
ทีนี้มันไปตอบโจทย์ตรงสายพานปั่นมีรอบแล้วกลายไปแบบมันไม่รอรอบ
อ่าฮะ
มันดีตรงนี้
อ๋อ
มันดีตรงนี้
มันดีตรงนี้
คือแบบว่าสายพานทำให้วีดขึ้นเร็วขึ้นลงลงได้เร็วขึ้นโดยแบบไม่ต้องใช้วาล์วก็ได้
อ่ะฮะ ล็อกล็อกวาล์วเลย
ล็อกวาล์วได้เลย
แสดงว่าอย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาเรื่องวาล์ว
ใช่ใช่มันดีตรงนี้ไงระบบระบบสายพานแต่ถ้าเป็นรถเกียร์เนี่ยต้องปั๊มออกนะ
อ่ะฮะ ครับ
มันถึงจะผ่านตรงนั้นได้แต่มีไอ้สายพานไม่ต้อง
อ่ะฮะ นี่ปลดเลย
นี่ดีเลยดีตรงนี้จริงคือว่าเราจะปื้ดตรงไหนมันก็วีดมาเลย
ฮะไม่ต้องไม่ต้องห่วงเรื่องไอ้รอวาล์ว
เรื่องเรื่องรอรอบ เรื่องรอรอบไม่ต้อง
อันนี้ก็สบายละ
สบาย
ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะมันจะมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นก็คือปื๊ดยาวๆเลย
คือเมื่อวานผมลองลองเติมไม่ต้องขึ้นกันเร่งนะ
ฮะ
ดึงดึงดีดึงดีขี่มันนี้ไง
ขี่มันแอบถามว่ามันมันมันสามารถเติมเติมแล้วมันลอยเลยได้ไหม
ตรงนี้อยู่ที่
ตัวขี่ละ
เราทำเสื้อ
อ๋อทำเสื้อ
ครับเพราะตัวเสื้อตัวเนี้ยเดี๋ยวเราต้องทำให้มีกำลัง
อ่ะฮะ
ให้เป็นกำลังขึ้นมาอาจจะช้อนได้เลย
อืม พูดง่ายว่ากดปุ๊บลอยกดปุ๊บลอย
ครับ
บิดเป็นเร่งกระเด้งเป็นลอยอะไรเงี้ยเร่งเป็นลอย
ตัวนี้ก็คือเราพวกพวกนี้เราต้องมาเซตด้านข้างอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ชุดข้างอีกทีหนึ่ง
ชุดข้างนี้นะต้องเปลี่ยนอะไรเพิ่มไหมครับ
ก็ต้องไล่อัตราการทดสปริงความคือเราต้องดูก่อนว่าเราก่อรอบได้กี่พันรอบ
อือฮึ
ดังนั้นเราต้องมาไล่สปริงอีกทีหนึ่ง
อือฮึ
เพราะว่า ถ้ามันกอพวกนี้ถ้ากอรอบออกไม่ได้มันจะขี่ยาก
อ๋อ
คือถ้ากอปุ๊บคลัตช์จับทำงานเนี่ยมันจะขี่ไม่ได้
อืม
ต้องให้มีช่วงที่มันมีรอบ
ครับ
ขึ้นมา
เพราะเพราะตอนนี้เรียบร้อยหมดละต้องบอกเลยนะว่าที่ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือ ผมจะเรียกอะไรอะ <laughs> ผมเรียกไม่ถูกอะช่วยตั้งชื่อให้หน่อยแล้วกัน Yamaha Mio หัว KR Auto เอส พี <laughs> ใช่ไหมผมไม่รู้จะเรียกอะไรดีอะแต่ว่าแบบเฮ้ยแจ๋วอะผมบอกเลยว่าแจ๋วมากไม่แจ๋วได้ไงครับฝีมือคนไทยผมบอกแล้วโอ้โหเนี่ย แฮนตรงแฮนตรงโอ้ยโคตรหล่อโคตรหล่อหล่อมากมาย นี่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  โอ้ ออโต้นะครับไม่ธรรมดาขี่เกียร์ไม่เป็นมาขี่คันนี้ก็ได้บอกเลยคำเดียวอือหือ สุดยอดสวยงาม บอกแล้วคนไทยถ้าได้ทำก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกกรุณาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะต้องบอกเลยที่สุดของแจ้ก็น้ามาโนชนี่แหละโอ้โหยกให้เป็นหนึ่งคนในการปรับแต่ง คิดค้นวิจัย ที่สำคัญ คุณคิดว่าคุณสามารถทำอย่างนี้ได้เหรอครับ คำนวณแบบทะลุทะลวงกัน กว่าจะแมทได้ผมว่ามันไม่ไม่ง่ายนะเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยที่สำคัญวันนี้ต้องขอบคุณน้ามาโนชด้วยครับขอบคุณที่ทำอะไรให้เราได้เห็นตลอดแล้วโปรเจกต์เนี้ยก็เดี๋ยวจะมีอีกลูกหนึ่ง
<coughs> ครับ
ลูกที่เป็นสามลีด
เป็น
เป็นเป็นเป็นไอเนี่ยหัวหก
แปดแปดวาล์ว
แปดวาล์ว
แปดวาล์วตัวนี้เราโครงการน่าจะ ต่อจากมิโอคันนี้
แปดวาล์ว <laughs> ได้ยินอะไรไม่ผิดนะแปดวาล์วในมอเตอร์ไซค์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตาม
คือแปดวาล์วตัวนี้ก็คิดว่าจะต้องลงมาในท่อนล่าง X-Max
อ่ะฮะ
เพราะว่าตอนแรกที่จะทำเป็นเกียร์ คือคิดว่าเกียร์กับ ฟุตคลัตช์เอาไม่อยู่แน่เพราะว่ามันหกร้อยซีซี
ครับ หกร้อย
ครับเพราะมันสองสองลูกสูบ
ครับ
แปดวาล์ว ช่วงชักก็เยอะอยู่ด้วย
ฮะ
มันก็เลยต้องเป็นท่อนล่างที่รับน้ำหนัก ล้นซีซี
มหาศาลเลยครับ
ใช่ครับ เตรียมของไว้เตรียมของไว้แล้วเดี๋ยวรอชมช็อตต่อไป
เพราะ เพราะฉะนั้นกดไลค์กดแชร์เยอะเดี๋ยวผมจะขอน้ามาโนชมาถ่ายเพื่อนๆได้ดูอีกตอนแรกกำลังคิดเอ๊ะจะไลค์ดีไหมเพราะช่วงนี้อัลกอริทึม Facebook ปิดกั้นเองแล้วรวมถึงตัวไมค์ไม่สามารถใช้ได้ผมก็ต้องถ่ายอย่างนี้ไปก่อนซึ่งก็เกรงใจน้ามาโนชมากแต่ต้องบอกเลยว่าโปรเจกต์ X-Max
ครับ
แปดวาล์ว <laughs> ผมบอกเลยสนุกแน่นอนแต่วันนี้ต้องขอบคุณน้ามาโนชฝากอะไรถึงเพื่อนๆไหมครับ
ก็ ช่วงนี้ รถแข่งท่อดัง ก็ พยายามอย่าซิ่ง บนท้องถนน มีก็ไปเทสสนามดีกว่า
ครับ
ผมแค่ฝากฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้เป็นเป็นห่วงพวกร้านซ่อมเล็กๆพวกร้านทั่วไปด้วยว่าเดี๋ยวเขาจะทำมากินกันไม่ได้
ครับ
เมื่อวานแค่ขี่ผ่านธรรมดาเขายังวิ่งควบจับเลย โดยที่แบบว่าตำรวจไม่เคยคุ้นรู้จักกันเงี้ยเขา ก็ต้องเชิญไปโรงพักละ
ครับ
เพื่อตรวจสอบนู่นตรวจสอบนี่ว่ามาจากไหนอะไรมั่งเงี้ยเพราะว่าเขาไม่เขาไม่รู้จักก็พอไปถึงโรงพักก็ไม่มีอะไรก็
ครับ ครับ
พอให้ครับ
เบาได้เบา
ครับช่วงนี้บนท้องถนนก็แค่เตือนๆน้องๆหรือว่าร้านซ่อมทั่วไปอะนะ
ช่วงนี้
ในสนามดีกว่า
ครับผม
ครับ
เพราะอีกอย่างหนึ่งตัวทางน้าเองก็สนับสนุนการแข่งในสนามเท่านั้น เพราะฉะนั้นที่นี่คุณอยากทำรถสุดอย่างนี้ก็ลงสนามไป
ครับมีก็คือ ยกไปสนามจบ
นะฮะ
คือเขาไม่ยุ่งแล้ว
ครับ
ยกขึ้นรถไม่ยุ่งแต่จะขี่ไปกวน
บนถนน
บนถนน
ผมพูดง่ายๆว่าเอาง่ายๆว่าเพื่อส่วนรวมนะครับ
รถ ครับ
เพราะว่าไม่งั้นอู่เล็กๆจะโดนหางเลขไปด้วย
ใช่ครับ
ก็ยังไงฝากเพื่อนๆทำตามที่น้ามาโนชแนะนำก็ดีเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งทำให้วัยรุ่นได้มีที่ปลดปล่อย แล้วเอาไปแข่งในสนามให้ถูกต้องฝากด้วยแล้วกันนะฮะ วันนี้ต้องขอบคุณน้ามาโนชมากๆครับ
คร
ขอับคุณครับ
บครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ต่างประเทศก็ดูคลิปเราหรือว่าไลฟ์สดของเราอยู่ต่างประเทศเดี๋ยวต้อง inbox มาถามแน่ว่า เฮ้ย ยู ไอ อยากได้งี้ก็เป็นเพราะว่าการกดไลค์กดแชร์ของเพื่อนๆมีประโยชน์อย่างมากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นฝากติดตามกัน แล้วก็ต้องขอบคุณน้ามาโนชที่นี่ให้เรามาดูเป็นคนแรก เรียกว่าเจ๋งที่สุด ผมบอกเลยว่า very good in Thailand มากๆนะฮะ ชัดก็บอกแล้วว่าคนไทยถ้าได้ทำไม่แพ้ชาติใดในโลก วันนี้ขอตัวไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ไปละเดี๋ยว โอ้โห สุดยอดจริง นะ อยากได้หนึ่งตัว <laughs> ขี่ขี้เกียจขี่แบบมีคัดละ แบบนี้ดีกว่ามั้งสนุกดี ไปละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ